สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉัน Sumarlai COB ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์สร้างเสน่ห์ รายการที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเอง สื่อสารเก่งขึ้น และกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ วันนี้เรามาถึง EP ที่ 12 กันแล้วนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของทุกคนอย่างแท้จริงค่ะ คุณเคยไหมคะ เวลาคุยกับใครสักคน เขาพูดว่าไม่เป็นไร แต่สีหน้าและท่าทางมันบอกชัดเลยว่ายังไม่โอเค หรือบางทีแค่เดินเข้าห้อง เราก็รู้สึกได้แล้วว่าใครกำลังอารมณ์ดี และใครกำลังเครียด โดยที่เขายังไม่พูดอะไรเลยด้วยซ้ำ นั่นเลยค่ะ คือพลังของภาษากาย วันนี้ดิฉันจะพาคุณไปเจาะลึกว่า เราจะอ่านคนออกจากภาษากายได้อย่างไรบ้าง และยังมีเทคนิคเล็กๆ ที่คุณสามารถเอาไปใช้ปรับภาษากายของตัวเอง เพื่อเพิ่มเสน่ห์และความน่าดึงดูดให้กับตัวเองได้อีกด้วยค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะเรื่องนี้จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองคนรอบข้างไปเลยทีเดียวค่ะ ภาษากายที่ 1 การสบตา หรือ eye contact นั่นเองค่ะ การสบตาเป็นภาษากายที่ทรงพลังที่สุด เพราะดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ เวลาเรามองตาใคร เรากำลังสื่อสารโดยไม่ต้องพูดค่ะ สบตาอย่างมั่นคง แสดงถึงความมั่นใจ ความจริงใจ และความสนใจ ถ้าหลบตาบ่อยๆ อาจบ่งบอกถึงความไม่มั่นใจ กำลังปกปิดบางสิ่งบางอย่าง หรือไม่อยากเผชิญหน้า และการจ้องนานจนเกินไป อาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกกดดัน หรือถูกคุกคาม เคล็ดลับสร้างเสน่ห์เวลาพูดกับใคร พยายามสบตา 3-5 วินาที แล้วค่อยๆละสายตา จะทำให้ดูมั่นใจ และน่าคบหามากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 2 รอยยิ้มค่ะ รอยยิ้มคืออาวุธลับของการสื่อสารที่สร้างเสน่ห์ได้ทันที เพราะสมองของมนุษย์ตอบสนองกับรอยยิ้มเชิงบวกนะคะ ยิ้มจริงใจ กล้ามเนื้อรอบดวงตาจะขยับด้วย แสดงถึงความสุขและความเปิดใจ ยิ้มแบบมารยาทมักใช้เพื่อความสุภาพ แต่ถ้าใช้มากจนเกินไป จะดูไม่จริงใจนะคะ เคล็ดลับสร้างเสน่ห์ สร้างรอยยิ้มที่เปิดบทสนทนา จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสบายใจ และอยากคุยต่อค่ะ ภาษากายที่ 3 การจับมือ การจับมือเป็นภาษากายที่สร้างได้ทันที ในเวลาไม่กี่วินาทีค่ะ จับมือมั่นคง บ่งบอกถึงความมั่นใจและน่าเชื่อถือ จับมือเบาๆ อาจตีความได้ว่าไม่มั่นใจ หรือไม่สนใจ จับแน่นจนเกินไป อาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณก้าวร้าว หรือพยายามครอบงำเขาค่ะ เคล็ดลับในการสร้างเสน่ห์คือ จับมือให้มั่นคงพอดี พร้อมสบตาและยิ้ม จะสร้างความประทับใจแรกที่ดีนะคะ ภาษากายที่ 4 การนั่งและการยืน ท่าทางการยืนและนั่งสะท้อนบุคลิกและพลังงานที่เราส่งออกไปนะคะ ยืนหลังตรง ไหล่เปิด บ่งบอกถึงความมั่นใจและพร้อมเปิดรับค่ะ การนั่งเอนหลัง กอดอก มักแสดงถึงการปิดกั้น หรือไม่ไว้ใจ นั่งก้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย บ่งบอกว่าคุณกำลังสนใจและมีส่วนร่วมค่ะ เคล็ดลับการสร้างเสน่ห์คือ เวลาคุยกับใคร ให้โน้มตัวเข้าหาเขาเล็กน้อยค่ะ จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณตั้งใจฟังเขาอย่างจริงใจนะคะ ภาษากายข้อที่ 5 การใช้มือและท่าทาง มือคือผู้ช่วยสื่อสารที่ทรงพลังมาก เพราะมันจะช่วยเสริมความหมายของคำพูดของเราค่ะ ใช้มือประกอบการพูดทำให้การสื่อสารดูมีชีวิตชีวาและน่าสนใจ ชี้นิ้วใส่คนอื่น มักถูกมองว่าเป็นการตำหนิหรือก้าวร้าวนะคะ ลูบคางหรือแตะริมฝีปาก บ่งบอกถึงการกำลังคิด ตัดสินใจ หรือลังเลค่ะ เคล็ดลับการสร้างเสน่ห์ก็คือ ใช้มือเพื่อเสริมคำพูด แต่ควรเป็นธรรมชาตินะคะ และไม่โอเวอร์จนเกินไปค่ะ ภาษากายข้อที่ 6 การสัมผัส การสัมผัสเป็นภาษากายที่ลึกซึ้งและส่งผลต่ออารมณ์ได้มาก แต่ต้องใช้ให้ถูกกาลเทศะนะคะ แตะไหล่หรือแขนเบาๆ สื่อถึงความเป็นมิตรและการสนับสนุนค่ะ การสัมผัสที่มากเกินไปอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัด หรือถูกลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ระวังด้วยค่ะ เคล็ดลับสร้างเสน่ห์ใช้การสัมผัสเล็กน้อยในจังหวะที่เหมาะสม เช่น แตะเบาๆที่แขน เวลาจะให้กำลังใจ จะสร้างความใกล้ชิดได้มากขึ้นค่ะ ภาษากายข้อที่ 7 การหายใจและจังหวะการพูด แม้ว่าการหายใจจะดูเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่แท้จริงแล้วมันกลับสะท้อนถึงอารมณ์ได้มากเลยนะคะ หายใจสั่นถี่มักเกิดจากความกังวลหรือความกลัว หายใจยาวช้า แสดงถึงความสงบและมั่นใจ พูดเร็วเกินไปทำให้คนฟังรู้สึกกดดัน พูดช้าจนเกินไป อาจทำให้คนฟังเบื่อหรือคิดว่าคุณไม่มั่นใจนั่นเองค่ะ เคล็ดลับสร้างเสน่ห์ก็คือ ฝึกหายใจลึกๆ และพูดด้วยจังหวะที่มั่นคง จะทำให้เสียงของคุณน่าฟังและมีพลังค่ะ ภาษากายที่ 8 ระยะห่างระหว่างบุคคล การเว้นระยะห่างเป็นสิ่งที่หลายคนมักมองข้าม แต่จริงๆแล้วมันคือภาษากายที่สำคัญค่ะ เข้าใกล้จนเกินไปอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัด อยู่ห่างจนเกินไปทำให้ความสัมพันธ์ดูห่างเหิน รักษาระยะที่เหมาะสมสร้างความรู้สึกสบายใจและไว้วางใจนะคะ เคล็ดลับการสร้างเสน่ห์คือ เวลาคุยกับคนใหม่ๆ ควรรักษาระยะห่างประมาณ 1 ถึง 1.5 เมตร ถ้าเป็นเพื่อนสนิทหรือคนรักอาจเข้าใกล้ได้มากกว่านั้นค่ะ ภาษากายที่ 9 การเลียนแบบท่าทาง การเลียนแบบภาษากายของอีกฝ่ายเล็กน้อย เป็นสัญญาณของความเชื่อมโยงค่ะ ถ้าอีกฝ่ายยิ้มแล้วเรายิ้มตาม เท่ากับเกิดความรู้สึกเป็นมิตรนะคะ ถ้าอีกฝ่ายโน้มตัวเข้าหา แล้วเราขยับเข้าใกล้เช่นกัน แสดงถึงความไว้ใจค่ะ เคล็ดลับสร้างเสน่ห์คือ ใช้การเลียนแบบอย่างเป็นธรรมชาติ จะช่วยสร้างสายสัมพันธ์ และทำให้การสนทนาลื่นไหลขึ้นค่ะ ภาษากายที่ 10 สัญญาณเล็กๆจากร่างกาย บางครั้งภาษากายเล็กๆ ก็เผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมานะคะ เช่น แตะผมบ่อยมักบ่งบอกถึงความประหม่า การขยับเท้าไม่หยุดแสดงถึงความกระวนกระวาย กัดริมฝีปากอาจหมายถึงความกังวล หรือบางทีก็เป็นการดึงดูดโดยไม่รู้ตัวค่ะ เคล็ดลับสร้างเสน่ห์ สังเกตสัญญาณเล็กๆเหล่านี้ ประกอบกับอิริยาบถจะช่วยให้คุณเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายมากขึ้นค่ะ สรุปคือภาษากายคือเครื่องมือที่ทรงพลังในการสื่อสาร ถ้าเราสามารถอ่านภาษากายของคนอื่นออก เราจะเข้าใจมากขึ้น และถ้าเราควบคุมภาษากายของตัวเองได้ เราก็สามารถสร้างเสน่ห์และเพิ่มอิทธิพลให้กับตัวเองได้มากเช่นกันค่ะ ลองนำ10ภาษากายที่เราพูดถึงในวันนี้ไปใช้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสบตา รอยยิ้ม การจับมือ ท่าทาง การใช้มือ การสัมผัส การหายใจ ระยะห่าง การลอกเลียนท่าทาง และสัญญาณเล็กๆของร่างกาย สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณทั้งอ่านใจคนอื่นได้แม่นยำ และยังสื่อสารออกมาได้อย่างน่าดึงดูดอีกด้วยค่ะ โอเคนะคะทุกคน หลังจากที่เราได้เรียนรู้ 10 ภาษากายสำคัญกันไปแล้ว คุณน่าจะเริ่มสังเกตเห็นเลยว่า ภาษากายคือเครื่องมือที่ทรงพลังมาก มันช่วยให้เราเข้าใจคนอื่นได้ลึกซึ้งขึ้น และในขณะเดียวกัน ถ้าเราปรับใช้กับตัวเองได้ดี เราก็จะสร้างเสน่ห์และเพิ่มอิทธิพลให้กับตัวเองในทุกๆบทสนทนาได้ ก่อนจะจบ episode นี้ ดิฉันอยากให้คุณลองกลับไปทบทวนตัวเองนะคะว่า เวลาคุณเจอคนแปลกหน้า คุณมักจะยืนแบบไหน คุณสบตาได้มั่นคงแค่ไหน หรือคุณยิ้มแบบจริงใจหรือเปล่า เพราะบางทีการเปลี่ยนเพียงเล็กน้อย อาจทำให้คุณดูน่าคบขึ้น10เท่าเลยก็ได้นะคะ ถ้าคุณชอบ episode นี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ที่คุณคิดว่าเขาจะได้ประโยชน์ด้วยนะคะ และถ้าคุณมีประสบการณ์เจ๋งๆ เกี่ยวกับการอ่านภาษากาย เช่น เคยจับโป๊ะเพื่อนได้จากการกระดิกเท้า หรือเคยรู้สึกได้ว่าใครชอบคุณจากสายตา ลองมาเล่าให้ฟังได้เลยค่ะ ดิฉันอยากฟังเรื่องราวของคุณเหมือนกัน แล้วเจอกันใหม่ใน EP ที่ 13 นะคะ รับรองว่ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง และการสร้างเสน่ห์อีกเพียบเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานานถึง 12 นาที แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ดิฉัน Sumarlai COB สวัสดีค่ะ